พี่จอมบอบูครับพูดถึงอาร์เซนอลไว้น่าสนใจมากครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือทีมที่มีฟอร์มการเล่นอันน่าสยดสยองมากที่สุดใน Premierleague อังกฤษณเวลานี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้เป็นจ่าฝูงณตอนนี้ก็ตามครับโอ้โห นะฮะระดับบกระดับนะฮะกูรูที่คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลนะฮะดูบอลมาเป็นหลักหลายสิบปีครับพูดถึงอาร์เซนอลไว้น่าสนใจมากๆจริงๆนะครับบทความกันไล่ยาวเลยนะครับวันนี้ครับหยิบยกบทความนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังต่อนะครับและรวมไปถึงครับที่ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่จอมด้วยนะทั้งเรียกว่า แบบที่ on air แล้วก็ไม่ on air คุยกันเองอะไรแบบนี้นะครับมีแง่มุมหลายแง่มุมครับที่พี่จอมพูดถึงอาร์เซนอลไว้น่าสนใจมากๆเลยครับจะเป็นอย่างไรผมรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับและสำหรับใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามพวกเราไว้ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok เองก็ตามนะครับจะมีเนื้อหาที่เราตั้งใจทำให้คุณได้ดูแตกต่างกันในทุกแพลตฟอร์มนะก็ฝากติดตามให้ครบทุกช่องทางด้วยก็แล้วกันนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอยากชวนทุกคนคุยถึง สิ่งที่พี่จอมเล่าถึงอาร์เซนอลนะครับผมมีโอกาสได้เรียกว่า สัมภาษณ์พี่จอมในในในหลากหลายช่วงหลากหลายห้วงนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีโอกาสได้เจอกันตามงานนั้นงานนี้อะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเมาส์เรื่องฟุตบอลกันแหละครับแล้วก็หนึ่งในหัวข้อที่คุยกันก็คือเรื่องของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับล่าสุดพี่จอมเขียนถึงอาร์เซนอลไว้แบบโอ้โหผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยโหระดับพี่จอมยังมองอาร์เซนอลแบบนี้เลยหรือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะมาเล่าต่อนะครับแต่ว่าผมคงไม่ได้อ่านแบบคำต่อคำนะฮะใครอยากอ่านทั้งหมดไปดูในเพจของพี่จอมได้เลยนะครับก็เนี่ยครับเล่าถึงหัวข้อของแกก็คือเนี่ยครับในสายตาผมนาทีนี้อาร์เซนอลคือทีมที่มีฟอร์มสยดสยองมากที่สุดใน Premierleague อะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปไล่ดูนะแต่ผมสรุปให้ฟังกันแล้วกันว่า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 ที่พี่จอมบอกเนี่ยมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็รวมไปถึงที่ยังไงดีที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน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 บทความนี้นะฮะอ่านะมาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะครับผมมีโอกาสได้คุยกับพี่จอมแบบ แต่จริงๆก็คือก็คุยกันเป็นระยะระยะเนาะแต่ล่าสุดเนี่ยมีมีมีมาถ่ายรายการด้วยกันนะครับก็คุยเมาส์มอยกับพี่ป๋องบ้างกับกับผมบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับพี่จอมเนี่ย พูดพูดเรื่องของอาร์เซนอลไว้น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับทั้งทั้งในแง่มุมในสนามแล้วก็แง่มุมนอกสนามนะครับ ผมเริ่มต้นในบทความของพี่จอมก่อนดีกว่านะครับจะได้ค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละหัวข้อทีละประเด็นเนาะพี่จอมบอกว่าพัฒนาการของอาร์เซนอลในยุคของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยน่าสนใจครับเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเข้ามาคุมทัพคุมทีมเนี่ยผลงานไม่ได้ดีมากนักนะครับเรียกว่า เละๆเทะๆเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีห่วงช่วงเวลาที่พวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นจ่าฝูงในชนิดที่ว่ายาวนานมากที่สุดแต่ไม่ได้เป็นแชมป์นะครับผมไล่เรียงแบบนี้แล้วกันนะครับฤดูกาลแรกเนี่ยที่มิเกลอาร์เตต้าคุมทีมเนี่ยนะครับเรียกว่า แมนซิตี้เป็นแชมป์นะครับตอนนั้นซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์ด้วยด้วยคะแนน แปดสิบหก คะแนนนะครับขณะที่อาร์เซนอลมีเพียงแค่ หกสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับ แปด อันดับห่างกัน เจ็ด อันดับนะครับแล้วก็คะแนนห่างกันถึง ยี่สิบห้า คะแนนนะครับแล้วก็ไล่เรียงมานะครับฤดูกาลถัดมานะครับ ซิตี้ยังเป็นแชมป์อยู่นะครับซิตี้มี เก้าสิบสาม คะแนนส่วนอาร์เซนอลมี หกสิบเก้า คะแนนนะครับอันดับห่างกันอ่ะสี่อันดับเพราะว่าอาร์เซนอลขยับจาก แปด มาเป็น ห้า นะครับอันดับก็เลยขยับห่างกันแค่ สี่ อันดับนะครับส่วนแต้มเนี่ยยังยังห่างกันเยอะอยู่นะครับจาก ยี่สิบห้า แต้มหรือ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับแล้วฤดูกาลที่เรียกว่าเป็นฤดูกาลมหัศจรรย์ของอาร์เซนอลครับขยับจากอันดับที่ ห้า มาสู่รองแชมป์เลยนะครับก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับซิตี้ยังคงเป็นแชมป์อยู่มีแปดสิบเก้า คะแนนนะครับอาร์เซนอลมี แปดสิบสี่ คะแนนห่างกัน ห้า คะแนนแต่ว่าอันดับเนี่ย ห่างกันแค่หนึ่งอันดับแล้วนะครับโอ้โหนี่เป็นมุมมองที่ผมรู้สึกว่าเออโหถ้าไล่เรียงแบบนี้เนี่ยน่าสนใจว่ะนะครับและฤดูกาลล่าสุดครับซิตี้มี เก้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับห่างจากอันดับสองของอาร์เซนอลนะครับแค่ สอง คะแนนเท่านั้นอาร์เซนอลมี แปดสิบเก้า คะแนนนะครับแล้วก็ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผมเฮ้ยพอมามองมุมนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ย เฮ้ยพัฒนาการของมิเกลอาร์เตต้าต่อการลุ้นแชมป์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันมันชัดเจนขึ้นในทุกๆฤดูกาลนะอาร์เซนอลดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะจากทีมแบบ เละๆเทะๆนะครับโดนถล่มนี่นั่นนู่นนะครับแล้วก็ทำทำคะแนนได้มากขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีทุกฤดูกาลเลยนะครับอันดับก็ขยับขึ้นนะครับจากอันดับแปดมาอันดับห้ามาห้ามาอันดับสองนะครับแล้วก็เป็นสอง สองเป็นรองแชมป์สองปีติดสองฤดูกาลติดนะครับแต่ว่า ในเมื่อมองในรายละเอียดถึงแม้จะเป็นรองแชมป์สองปีติดเนี่ยแต่คะแนนเนี่ยมันลดช่องว่างลงทีละนิดจากห้าคะแนนเหลือสองคะแนนจากหมดลุ้นแบบ สองสาม เกมสุดท้ายเป็นแบบได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนะครับมันทำให้เรียกว่าช่องว่างในการเป็นแชมป์เนี่ยมันลดลงลดลงลดลงนี่นี่คือสิ่งที่ที่ พี่จอมสื่อสารแล้วก็เล่าให้ฟังผมว่าเอ้ยเป็นมุมก็น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือพัฒนาการเมื่อเจอกับทีมใหญ่โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลแพ้แบบไปกลับนะฮะหกฤดูกาลติดนะแพ้แบบยับเยินด้วยไม่ใช่แพ้ธรรมดานะครับแต่ว่าณเวลานี้อาร์เซนอลไม่แพ้แมนซิตี้แล้วสี่เกมติดนะครับโอ้โหและล่าสุดเจอกันเนี่ยนะครับเล่นสิบคนเนี่ยเกือบยัดความปราชัยที่เอติฮัดสเตเดียมให้กับแมนซิตี้ด้วยนะครับถ้าไม่ได้มาได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยนะแต่ว่าเรียกว่าอาร์เซนอลเหลือสิบคนด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้มากมายนะครับนี่ยังไม่นับการเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอ่อยูไนเต็ดแล้วก็นับด้วยนับได้นับได้นับด้วยแล้วก็แล้วก็รวมไปถึงสเปอร์เชลซีอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับในในในช่วงหลังของมิเกล อาร์เตต้านะเพราะฉะนั้นพัฒนาการนี้มันค่อนข้างบ่งบอกในเรื่องราวของ การพัฒนาทีมของมิเกล อาร์เตต้าได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ล่าสุด กับบทสัมภาษณ์ที่ทะเยอทะยานของทั้งโค้ชทั้งนักเตะนะครับพี่จอมหยิบยกมาแล้วผมรู้สึกว่าเอออันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจครับ ทางด้านของบูกโยซาก้านะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าแบบเออคือเหมือนแบบเฮ้ยมันถึงเวลาของพวกเราแล้วปะวะนะครับเราพลาดแชมป์มาสองฤดูกาลติดนะครับแล้วก็เราเราเราคิดว่าปีนี้ฤดูกาลนี้มันน่าจะเป็นปีของเราแล้วนะครับแล้วก็พูดในในทิศทางว่าไม่ได้อยากจะยกไม่อยากจะโยนความกดดันให้เพื่อนๆนะแต่ว่าอ่ะผมก็คิดว่าอ่ะมันมันมันฝรั่งเขาจะมีแบบ third time lucky อะไรอย่างเงี้ยคือแบบครั้งที่สามมักจะโชคดีเสมออะไรประมาณแบบเนี้ยนะครับเช่นเดียวกับมิเกล อาร์เตต้านะครับบอกว่าอาร์เตต้าอาร์เตต้าบอกว่า เราทำสิ่งที่เราต้องทำมาตลอดนะครับเราจะใกล้เคียงมากยิ่งขึ้นและเราก็จะคว้าแชมป์ให้ได้ในท้ายที่สุดนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแต่ถ้าหากเรายังเดินหน้าเคาะประตูต่อไปเรื่อยๆก็คือแบบเอาสามแต้มต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะ เราจะยกระดับใกล้แชมป์มากนะฮะและสุดท้ายมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าและบูกโยซาก้าสอง key man คนสำคัญของอาร์เซนอลนะครับสื่อสารออกมาให้แฟนบอลได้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 รู้จักนะว่าเอ้ย passion ของเขาเป็นระดับนี้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเออมัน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 ก็ทำให้อ่ะกองเชียร์อย่างเราเนี่ยรู้สึกว่าเออมันก็ยกระดับจริงๆเมื่อมองพัฒนาการต่อต่อต่อฤดูกาลต่อฤดูกาลต่อทีมใหญ่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับและพี่จอมทิ้งท้ายในคอลัมน์ของพี่จอมในในบทความของพี่จอมเนี่ยผมชอบบรรทัดสุดท้ายมากสุดเลยนะครับ คือช่วงหลังเนี่ยอาร์เซนอลมักจะโดน ทั้งคู่แข่งทั้งตัวนักเตะเลยตัวโค้ชหรือกระทั่ง แฟนบอลนะครับพูดจาสัพยอกแกใช้คำว่าสัพยอกเลยนะนะสัพยอกนะครับหรือกระแนะกระแหนหรือว่าแซะหรือว่าอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ พี่จอมบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าคู่แข่งเกรงกลัวศักยภาพของอาร์เซนอลในยุคนี้ครับนะฮะคือยิ่งเก่งเท่าไหร่ยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเกรงกลัวแล้วเกรงกลัวสิ่งที่เขาทำออกมาก็คือการสัพยอกใส่นะครับการแขวะใส่การบอกว่าเราคือศาสตร์มืด <laughs> การบอกว่าอาร์เซนอลมีวิธีการเล่นแบบแหมมันอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยลูกตั้งเตะมึงทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างงุ้นนะครับมันนี่นั่นนู่นนะครับแหมมันมันสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่ระดับบกอย่างพี่จอมเนี่ยมองว่า มันคือการสัพยอกเพราะความเกรงกลัวศักยภาพของอาร์เซนอลในชุดปัจจุบันนั่นเองครับผมเลยรู้สึกเออถ้ามองมุมนี้เนี่ยพูดตรงนะกูสบายใจขึ้นเยอะเลย <laughs> ไม่เถียงละโอเคอยากสัพยอกอะไรเชิญได้เลยอ่ะเรารู้กันนะโอเคนะเรารู้ว่านายอาจจะรู้สึกบางอย่างแหละเออมันมันไม่เคยมีใครมาสั่นคลอนบัลลังก์ในมากขนาดนี้เพราะบางทีมันก็อาจจะมีความรู้สึกเกรงกลัวกันบ้างอะไรเงี้ยอ่ะ ตั้งแต่ยังเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็น็อตหลุดในเกมที่เจอกันเอง ซิลวาอย่างเงี้ยโห senior ระดับนั้นแล้วเนี่ยก็ยังแบบบ่นใส่มาเลยเรียกว่าแซะใส่อาร์เซนอลโดยตรงเลยอะไรแบบนี้แล้วจริงๆก็มีหลากหลายบทสัมภาษณ์นะแต่ว่าผมคงไม่ได้หยิบยกมาทั้งหมดนะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากให้ให้คลิปนี้เป็นการโจมตีแมนซิตี้หรือว่าทีมใดก็ตามเลยนะผมไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นผมแค่จะบอกว่าอ่ะพี่จอมเขามองอาร์เซนอลแบบนี้นะครับแล้ว off record ล่ะคุยอะไรกันบ้างนะครับ เออเอาเอาเอาในรายการทอล์กกระป๋องก่อนดีกว่าพอดีสัมภาษณ์ในรายการทอล์กกระป๋องพี่จอมบอกว่าอย่างนี้เลยนะฮะ ไปย้อนดูไปย้อนดูเทปได้นะครับเอ๊ะหรือ on ยังวะไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อนดูใน YouTube ก็แล้วกันถ้ายังถ้ายังไม่ได้ on ก็รอหน่อยนะครับ พี่จอมพูดว่าฤดูกาลนี้ ถ้ากูไม่ได้เชียร์แมนยูเนี่ยนะครับกูเชียร์อาร์เซนอลครับนะฮะผมเชียร์อาร์เซนอลครับนะฮะเชียร์อาร์เซนอลให้เป็นแชมป์ <laughs> อาจจะด้วยสไตล์การเล่นอาจจะด้วยเรียกว่า win-win นะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นทีมร่วมเมืองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คู่แข่งอีกทีมหนึ่งที่จะมาลุ้นแชมป์กับซิตี้ฤดูกาลนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็เป็นคู่ปรับตลอดกาลกับแมนยูที่พี่จอมเชียร์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เลยมาขอถือหางข้างอาร์เซนอลนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าอวยชัยให้พรให้เป็นแชมป์ไปเลยนะครับเพื่อที่จะเอ่อเรียกว่าแกจะได้ happy มีความสุขกูไม่ได้ก็คนอื่นไม่ต้องได้ด้วยเหมือนกันอะไรประมาณแบบนั้นนะแต่นี่ก็พูดกันเล่นๆสนุกๆนะแต่ว่าในไส้ในเนี่ยนะฮะวิธีการเล่นนะครับการต่อบอล passion ของทีมวิธีการเข้าทำนะครับมันมันมี pattern ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มาด้วยความโชคช่วยไม่ได้มาด้วยความฟลุกนักเตะรู้ job ตัวเองวิธีการเล่นที่มันมีความหลากหลายความสดความใหม่อะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งพี่จอมเล่าแล้วผมรู้สึกคล้อยตามมากๆเลยนะรู้สึกว่าเอ้ยโหมุมมองแบบนี้ก็สมกับความเป็น senior เลยครับที่มองและอ่านเกมขาดเลยนะครับพี่จอมก็เลยมองว่าอ่ะปีนี้ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใกล้เคียงมากกว่าฤดูกาลก่อนๆหน้านี้เลยนะครับนะก็นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอ่ะอยากมาเล่าต่อให้ทุกคนได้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 แชร์กันแล้วทีนี้ถึงช่วงเวลาที่ผมอยากชวนทุกคนคุยละนะครับได้ยินได้ฟังคนอื่นพูดถึงอาร์เซนอลแบบนี้แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับฤดูกาลนี้ third time จะ lucky หรือเปล่าแบบที่บุกโยซาก้าบอกนะครับว่ามันแผ่วมาแล้วสองปีปีนี้มันถึงปีของเราแล้วมันถึงเวลาที่อาร์เซนอลที่จะต้องเถลิงแชมป์แล้วหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้หรือว่าเอ้ยยังหรอกนะฮะยังมีอะไรที่ต้องพิสูจน์อีกเยอะแยะนะแต่พี่จอมก็ทิ้งไว้นะว่า ฤดูกาลมันอีกยาวไกลนะครับยังคงต้องขับเคี่ยวกันมาอีกเยอะแน่นอนนะครับอาจจะ ฟันธงกันไม่ได้หรอกว่าวันนี้ทีมนี้จะเป็นแชมป์ทีมนี้จะไม่ได้แชมป์อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นมุมมองที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนั่นเองนะครับแล้วก็อยากฟังมุมมองอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนละว่าทุกคนมีมุมมองกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้แบบไหนอย่างไร คอมเมนต์บอกพวกเราให้ดูให้ดูหน่อยนะ เดี๋ยวผมไปนั่งไล่อ่านนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ ใครรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวสนุกๆนะครับ เกี่ยวกับอาร์เซนอลมาฝากกันอีกเช่นเดิมนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ